ครั้งที่แล้วเนี่ยผมทำคลิป Anime ยุค เก้าสิบ ระดับตำนานนะฮะ มันยังไม่สะใจ เพราะยังมีอีกหลายเรื่องเลยนะครับ ที่ไม่ได้พูดไปในคลิปนั้นนะฮะ วันนี้แหละครับเราจะมาต่อ EP สอง กัน JZB Studio Presents Anime ยุค เก้าสิบ ระดับตำนาน ตอนนี้ JZB ได้เปิดระบบ Member เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ โดยจะมีทั้งหมด สอง tier ทั้ง สอง tier นี้นะครับ จะได้รับสิทธิ์ในการรับชมคลิป JZB ก่อนใคร รวมไปถึงจะมีคลิปสุด Exclusive ที่ลงให้กับ Member โดยเฉพาะนะครับ มาร่วมเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัว JZB ได้นะครับ ด้วยการกด Join Member ช่อง JZB ครับผมลิดหมัดดาวเหนือ นี่เป็นมังงะและ Anime เรื่องดังในยุค แปดสิบ เลยนะครับ ที่ผมเชื่อว่าเด็กหลายคนในยุค เก้าสิบ ต้องรู้จักเรื่องนี้ครับพล็อตเรื่องของฤทธิ์หมัดดาวเหนือเนี่ยมันคือ Mad Max เวอร์ชั่นญี่ปุ่น มันคือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในโลกอนาคตนะครับหลังหายนะนิวเคลียร์ระเบิดครับทำให้โลกกลายเป็นดินแดนนรกร้างครับผู้คนต้องต่อสู้เพื่อเอาชีวิตรอดด้วยกำลังและทักษะการต่อสู้ที่เหนือมนุษย์ครับตัวละครของเราเนี่ยมีชื่อว่าแม็กเออไม่ใช่นะฮะเคนชิโร่นะครับเขาเป็นผู้ที่สืบทอดท่าไม้ตายหมัดอุดรเทวะนะฮะผมเคนชิโร่เนี่ยเป็นนักสู้ที่มีพลังมหาศาลและสามารถโจมตีจุดตายของศัตรูได้ทำให้ศัตรูเนี่ยระเบิดหรือตายในทันทีเคนชิโร่แกออกเดินทางไปทั่วดินแดนนรกร้างครับเพื่อตามหาคู่หมั้นของเขาที่ชื่อยูเรียเคนชิโร่ต้องต่อสู้กับเหล่าศัตรูมากมายที่มีความสามารถการต่อสู้ที่ยอดเยี่ยมครับเช่นราโอนะฮะผู้สืบทอดอีกคนหนึ่งของหมัดอุดรเทวะที่ต้องการครองโลกนะครับหรือจะเป็นไอตัวชินนะครับผู้ใช้หมัดเทวะอีกสายหนึ่งที่เป็นคนลักพาตัวยูเรียไปครับเรื่องราวของฤทธิ์หมัดดาวเหนือเนี่ยจะมีความดราม่าและแฝงไปด้วยปรัชญาการใช้ชีวิตและความรับผิดชอบของพลังที่ยิ่งใหญ่ครับทำให้ฤทธิ์หมัดดาวเหนือนะครับเป็นหนึ่งในมังงะที่ได้รับความนิยมและเป็นที่จดจำของผู้ชมทั่วโลกถ้าดูเรื่องนี้เนี่ยพูดญี่ปุ่นได้สองคำครับนานิไม่ก็โอไมวะโมชินเดรุ เซนเซยาตืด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 กาคิชิเมระโคโคโรโนโคซูโบ ทนฟังผมหน่อยนะครับมันโดนลิขสิทธิ์เพลงเลยต้องร้องเองเป็นมังงะและ Anime ยอดนิยมนะครับที่สร้างโดยมาซามิคุรุมาดะนะครับเรื่องราวมันจะเกี่ยวกับกลุ่มนักรบหนุ่มนะครับที่เรียกว่าเซนส์นะครับซึ่งได้รับพลังจากเทพีอาเทนานะฮะเพื่อปกป้องโลกจากภัยอันตรายต่างๆเซย่านะครับเป็นพระเอกของเรื่องนะฮะเขาเป็นหนึ่งในบรอนเซนส์นะครับซึ่งก็เป็นเซนส์ระดับต่ำสุดโดยเขาสวมชุดเกราะที่เรียกว่าคลอฮะเป็นสัญลักษณ์ของกลุ่มดาวม้าเพกาซัสครับเซย่าและบรอนเซนส์คนอื่นๆนะครับต้องต่อสู้กับศัตรูที่ทรงพลังรวมถึงซิลเวอร์เซนส์นะครับและโกลเซนส์นะฮะ ซึ่งเป็นเซนต์ระดับสูงที่สวมเกราะทองคำและปกป้องวิหาร สิบสอง ราศีฮะเนื้อเรื่องหลักของเซนเซย่านะฮะคือการต่อสู้เพื่อปกป้องเทพีอาธีนาจากเหล่าเทพและเทพีอื่นๆครับที่ต้องการครองโลกเซย่าและพรรคพวกครับต้องเผชิญกับอุปสรรคมากมายเช่นการต่อสู้กับโกเซนในวิหาร สิบสอง ราศีการต่อสู้กับเทพีโพไซดอนและการเผชิญหน้ากับฮาเดสครับเทพแห่งความตายเรื่องราวของเซนเซย่านะครับนอกจากจะมีฉากต่อสู้ที่เข้มข้นและดุเดือดแล้วนะครับยังมีการเน้นไปที่มิตรภาพความเสียสละและการต่อสู้เพื่อความยุติธรรมมันก็เลยทำให้ซีรีส์นี้นะฮะเป็นที่รักของแฟนๆทั่วโลกครับคุณคิดดูดิผ่านมาหลายปีแล้วเนี่ยผมยังจำเพลงมันได้อยู่เลยนะเรื่องต่อไปครับคนเก่งฟ้าประทานเป็นมังงะและอนิเมะยอดนิยมครับที่สร้างโดยโยชิฮิโร่โทงาชินะฮะเรื่องราวเกี่ยวกับการผจญภัยและการต่อสู้ในโลกวิญญาณครับโดยมีตัวเอกที่ชื่อยูสุเกะอุราเมชินะฮะเขาเป็นเด็กนักเรียนมัธยมปลายครับที่มีนิสัยเกเรแต่เขาได้กลายเป็นวิญญาณหลังจากเสียสละชีวิตของตัวเองนะครับเพื่อช่วยเด็กคนหนึ่งจากอุบัติเหตุทางรถยนต์หลังจากที่เขาเสียชีวิตนะฮะวิญญาณของโยสุเกะเนี่ยก็ถูกส่งไปยังโลกวิญญาณโดยเขาได้พบกับโบตะนะครับเทพธิดาผู้นำทางวิญญาณนะฮะและก็ท่านเอมมะนะฮะผู้ดูแลโลกวิญญาณท่านเอมมะเนี่ยเขาเสนอให้ยูสุเกะนะฮะมีโอกาสคืนชีพอีกครั้งแต่เจ้าตัวต้องผ่านการทดสอบและทำภารกิจในฐานะนักสืบวิญญาณครับโดยจะต้องทำหน้าที่สืบสวนและแก้ไขปัญหาที่เกี่ยวข้องกับโลกวิญญาณครับยูสุเกะได้พบกับเพื่อนร่วมทีมหลายคนในระหว่างการทำภารกิจนะครับได้แก่คูบาบาระคาซึมะนะครับผมเพื่อนสนิทที่มีพลังวิญญาณสูงฮิเอะนะฮะนักดาบผู้ใช้พลังไฟและความเร็วสูง คูรามะนะฮะผู้มีความสามารถในการควบคุมพืชและมีภูมิปัญญาเฉียบแหลมนะฮะในเรื่องหลักของคนเก่งฟ้าประทานเนี่ยมีหลายช่วงสำคัญสำคัญนะครับเช่นการต่อสู้ในทัวร์นาเมนต์มืดนะครับก็เป็นการต่อสู้ทัวร์นาเมนต์ที่จัดขึ้นโดยโลกปีศาจการต่อสู้กับโทกุโระนะฮะและก็การเผชิญหน้ากับเซนซุยนะฮะอดีตนักสืบวิญญาณที่กลายเป็นศัตรูคนเก่งฟ้าประทานยังมีการผสมผสานระหว่างฉากแอคชั่นที่ดุเดือดปรัชญาเกี่ยวกับชีวิตและความตายครับรวมถึงมิตรภาพและการเติบโตของตัวละครทำให้เรื่องนี้เป็นหนึ่งในซีรีส์ยอดนิยมในวงการ Anime และมังงะฮะผมแถมให้อีกนิดนึงละกันนะครับใน Netflix มี live action เรื่องนี้ด้วยนะทำฉากแอคชั่นถึงเหมือนกันโปเกมอน Anime เป็นเรื่องราวการผจญภัยของเด็กหนุ่มชื่อซาโตชิฮะผู้มีความฝันที่จะเป็นโปเกมอน master ซึ่งหมายถึงการเป็นผู้ฝึกโปเกมอนที่เก่งที่สุดในโลกครับเนื้อเรื่องเริ่มต้นเมื่อซาโตชินะครับได้รับโปเกมอนตัวแรกของเขาก็คือปิกาจูนะฮะจากศาสตราจารย์โอ๊กนะฮะชื่อแม่งโคตรไทยเลยแม้ว่าในตอนแรกปิกาจูเนี่ยจะไม่ค่อยเชื่อฟังคำสั่งของซาโตชินะฮะแต่เมื่อพวกเขาเผชิญอันตรายด้วยกันครับความสัมพันธ์ระหว่างทั้งสองก็แน่นแฟ้นขึ้นครับพวกเขากลายเป็นเพื่อนซี้ที่ร่วมเดินทางไปด้วยกันตลอดทั้งซีรีส์ ซาโตชินะฮะได้เดินทางไปทั่วภูมิภาคต่างๆเพื่อเข้าร่วมการแข่งขันโปเกมอนลีกในแต่ละพื้นที่ครับระหว่างทางครับเขาได้พบและจับโปเกมอนใหม่ๆมากมายฝึกฝนพวกมันและต่อสู้กับเทรนเนอร์คนอื่นๆนอกจากนี้ครับเขายังต้องเผชิญกับการรบกวนจากแก๊งร็อกเก็ตครับซึ่งก็เป็นกลุ่มวายร้ายที่กากที่สุดในเรื่องนะฮะไอตัวลูกน้องมันอะกากเหี้ยอะไรสักอย่างหนึ่งไออะไรนะ
ถ้าอยากรู้เรื่องราวให้กระจ่าง
พวกเราก็พร้อมที่จะแถลงไข
เพื่อปกป้องไม่ให้โลกถูกทำลาย
เพื่อปกป้องสันติภาพของโลกใบนี้
เผยความชั่วและสัจธรรมแห่งความรัก
ตัวโกงผู้แสนน่ารักและมีเสน่ห์
มูซาชิ
โคจิโร่
เราสองคนแก๊งร็อกเก็ตแห่งจักรวาล
ไว้ฮอพรุ่งนี้ที่สดใสรอเราอยู่ ส่วนกูเมียดเองไอ้พวกเหี้ยไอ้สามคนนี้นะฮะเขามีหน้าที่ในการขโมยปิกาจูและโปเกมอนอื่นๆนะฮะซาโตชิไม่ได้เดินทางเพียงลำพังเขามีเพื่อนร่วมทางมากมายครับที่คอยสนับสนุนและแบ่งปันการผจญภัยกับเขาเช่นคาซึมินะฮะเทรนเนอร์โปเกมอนน้ำและทาเคชินะฮะเทรนเนอร์ผู้ไม่เคยลืมตานะฮะนอกจากนี้ยังมีเพื่อนร่วมทางคนอื่นๆที่เข้ามาร่วมเดินทางในภูมิภาคใหม่ๆเนื้อเรื่องของโปเกมอนมีทั้งการต่อสู้กับโปเกมอนการฝึกฝนโปเกมอนการเข้าร่วมการแข่งขันในยิมเพื่อเก็บเข็มกลัดครับและสำรวจภูมิภาคต่างๆในขณะที่ซาโตชิพยายามไล่ตามความฝันของเขาเพื่อเป็นโปเกมอนมาสเตอร์ Anime มีความสนุกสนานและเป็นที่ชื่นชอบของผู้ชมทุกวัยครับด้วยการผสมผสานระหว่างการผจญภัยมิตรภาพและความตื่นเต้นในการต่อสู้โปเกมอน One Piece ครับผมเป็นมังงะและ Anime ที่ได้รับความนิยมอย่างมากสร้างสรรค์โดยอาจารย์โอดะนะฮะเนื้อเรื่องจะเกี่ยวกับการผจญภัยของกลุ่มโจรสลัดหมวกฟางครับนำโดยมังกี้ดีลูฟี่เด็กหนุ่มที่มีความฝันจะเป็นราชาโจรสลัดให้ได้เลยนะฮะโดยการค้นหาวันพีชครับผมสมบัติในตำนานที่ถูกทิ้งไว้โดยโกดีโรเจอร์ฮะราชาโจรสลัดคนก่อนนะครับผมลูฟี่เนี่ยเป็นตัวเอกที่มีพลังพิเศษจากการกินผลปีศาจที่ชื่อว่าโกมุโกมุนะครับทำให้ร่างกายของเขากลายเป็นยางยืดครับแต่ผู้ที่กินผลปีศาจนะครับจะสูญเสียความสามารถในการว่ายน้ำครับซึ่งก็เป็นข้อเสียใหญ่สำหรับการเป็นโจรสลัดครับตลอดการเดินทางนะฮะลูฟี่ได้รวบรวมพรรคพวกที่มีความสามารถเฉพาะตัวครับกลุ่มโจรสลัดหมวกฟางต้องเผชิญกับอุปสรรคมากมายทั้งการต่อสู้กับโจรสลัดอื่นๆอ่าหน่วยงานรัฐบาลโลกนะฮะทหารเรือรวมถึงกลุ่มโจรสลัดจักรพรรดิทั้งสี่ครับที่เป็นคู่แข่งที่ทรงพลังที่สุดฮะเนื้อเรื่องของ One Piece นะครับมีการผสมผสานระหว่างการผจญภัยในทะเลอันกว้างใหญ่ และการค้นหาสมบัติที่ซ่อนอยู่ความลึกลับของโลกและมิตรภาพระหว่างพรรคพวกครับ ซึ่งทำให้เรื่องนี้มีความสนุกสนานและสร้างความประทับใจให้กับผู้ชมรวมไปถึงผู้อ่านทั่วโลกครับ ปัจจุบันก็ยังไม่จบมาดูกันว่าผม สี่สิบ มันจะจบไหมเรื่องนี้ Detective Conan หรือที่เรารู้จักในชื่อไทยนะครับว่ายอดนักสืบจิ๋วโคนัน เป็นมังงะและอนิเมะยอดนิยมที่สร้างโดยโกโชอาโอยามะนะครับ เรื่องราวเกี่ยวกับคุโดชินิจินะฮะนักสืบมัธยมปลายที่มีความสามารถในการแก้ไขคดีซับซ้อนต่างๆ เนื้อเรื่องนะครับเริ่มต้นเมื่อชินอิจิได้สืบสวนเหตุการณ์ที่เกี่ยวข้องกับกลุ่มอาชญากรรมลึกลับที่เรียกตัวเองว่าองค์กรชุดดำครับระหว่างที่เขากำลังแอบสืบเบาะแสอยู่ชินอิจิถูกสมาชิกองค์กรนะครับบังคับให้กินยาพิษชนิดใหม่นะครับซึ่งไอยาเนี่ยจริงๆมันต้องฆ่าเขานะครับแต่มันกลับทำให้ร่างกายของเขานะครับหดเล็กลงจนกลายเป็นเด็กอายุเจ็ดขวบแทนครับหลังจากนั้นชินอิจิเนี่ยก็ใช้ชื่อปลอมว่าเอโดงาวะโคนันครับผมเพื่อปกปิดตัวตนที่แท้จริงนะครับโคนันได้ไปอาศัยอยู่กับแฟนสาวของเขาและคุณพ่อของเธอโมริโคโกโร่นะฮะแกเป็นนักสืบเอกชนโคนันก็ช่วยโคโกโร่ไขคดีต่างๆมากมายครับโดยที่โคโกโร่เนี่ยไม่รู้ว่าโคนันคือใครนะฮะลุงแกก็กลายเป็นนักสืบชื่อดังเลยนะครับกับท่าประจำตัวหลับแล้วไขคดีเนื่องจากโคนันเขาใช้วิธีการทำให้โมริหลับนะครับด้วยเข็มฉีดยาสลบและไขคดีแทนฮะระหว่างที่โคนันพยายามไขคดีต่างๆครับเขายังพยายามสืบสวนและรวบรวมข้อมูลเกี่ยวกับองค์กรชุดดำครับเพื่อหาวิธีกลับคืนร่างเดิมในขณะเดียวกันเจ้าตัวยังต้องปกปิดตัวตนที่แท้จริงจากเพื่อนๆและคนรอบข้างครับเนื้อเรื่องของโคนันนะครับจะเต็มไปด้วยการไขปริศนาคดีฆาตกรรมต่างๆคดีลึกลับมากมายและเรื่องราวเกี่ยวกับความรักนะฮะมิตรภาพรวมไปถึงการต่อสู้กับองค์กรลับนี่เป็น Anime ที่มีเรื่องราวซับซ้อนหักมุมไปมานะฮะได้เห็นการพัฒนาตัวละครที่หลากหลายทำให้ Detective Conan นะครับเป็นซีรีส์ที่น่าติดตามและยังคงเป็นที่นิยมอย่างต่อเนื่องมาจนถึงปัจจุบันครับ Cowboy Bebop ครับเป็น Anime ไซไฟที่ได้รับความนิยมสูงสุดในช่วงปลายยุค เก้าสิบ ครับและยังคงเป็นที่ชื่นชอบในปัจจุบันเรื่องนี้สร้างโดยชินิจิโร่ วานาตาเบะนะครับผมเนื้อเรื่องก็เกิดขึ้นในปี สองพันเจ็ดสิบเอ็ด นะครับเมื่อมนุษย์ได้ขยายอาณานิคมไปยังดาวเคราะห์และดาวเทียมต่างๆครับในระบบสุริยะนะครับการเดินทางข้ามดาวเนี่ยถือเป็นเรื่องปกติครับความยากจนอาชญากรรมการคอร์รัปชันเนี่ยแพร่หลายครับเรื่องราวจะเกี่ยวกับกลุ่มนักล่าเงินรางวัลนะครับที่เรียกตัวเองว่าคาวบอยประกอบด้วยสมาชิกหลักสี่คน พวกเขาเดินทางไปทั่วอวกาศบนยานอวกาศที่ชื่อ Bebop ครับ แต่ละตอนก็มักจะเป็นภารกิจที่กลุ่ม Bebop ต้องตามล่าอาชญากรหรือรับมือกับสถานการณ์ต่างๆ ที่เกิดขึ้นในอวกาศครับ คาวบอย Bebop ได้รับการยกย่องอย่างมากในด้านการผสมผสานระหว่างแนวเพลงแจ๊ส บลูและร็อกแอนด์โรลซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของซีรีส์ไปแล้วครับ รวมถึงการออกแบบฉากต่อสู้ และการพัฒนาตัวละครที่มีความลึกซึ้ง ซีรีส์เรื่องนี้ยังสำรวจประเด็นที่เกี่ยวกับการค้นหาความหมายของชีวิต ความเหงา และการเผชิญหน้ากับอดีตครับทำให้คาวบอยบีป๊อปกลายเป็นผลงานคลาสสิกในวงการ Anime เบอร์เซิร์กนี่เป็นมังงะและ Anime ที่สร้างโดยเคนทาโร่มิอุระนะครับ เรื่องราวเกี่ยวกับชีวิตของตัวละครที่ชื่อกัสครับ เขาเป็นนักรบที่มีชีวิตเต็มไปด้วยความท้าทายและความมืดครับ กัสเป็นนักรบที่ต่อสู้กับศัตรูมากมาย รวมไปถึงเผชิญกับชีวิตที่โหดร้ายในยุคกลางแฟนตาซีครับ เขามีชีวิตที่ลำบากและเต็มไปด้วยความรุนแรง แต่กัสก็ยังมีความแข็งแกร่ง และความตั้งใจที่ไม่ย่อท้อ กัสได้เข้าร่วมกลุ่มนักรบที่เรียกว่าแบลนดอฟครับ นอกจากนี้เขายังต้องเผชิญกับเทพเจ้าแห่งความมืด และเจ้าตัวก็พยายามค้นหาความหมายของชีวิตในโลกที่เต็มไปด้วยความมืดและการแก้แค้น เรื่องนี้ได้รับการยกย่องอย่างสูงในด้านการพัฒนาตัวละครและการสร้างโลกที่ซับซ้อนครับ Black Jack หมอปีศาจเป็นมังงะที่สร้างโดยออซามุเทซุกะนะครับผม เนื้อเรื่องก็จะเกี่ยวกับชายที่ชื่อ Black Jack นะครับ หรือชื่อจริงคือคิโชวาตานาเบะนะครับ เขาเป็นหมอฝีมือเยี่ยมที่มีความสามารถในการรักษาโรคและอาการต่างๆ แจ็คแกมีทักษะที่ยอดเยี่ยมนะครับในการทำศัลยกรรมและรักษาคนที่ต้องการความช่วยเหลืออย่างมาก แม้ว่าจะมีบางครั้งนะครับที่เขาต้องเผชิญกับปัญหาทางจริยธรรม และความขัดแย้งในการตัดสินใจ และมักจะรับค่าตอบแทนที่สูงจากผู้ป่วยครับ แต่เขาก็มีหลักการของตัวเองนะครับในการช่วยชีวิตคนและมักจะทำงานฟรีสำหรับผู้ที่เขารู้สึกว่าต้องการความช่วยเหลืออย่างแท้จริง ในเรื่องของแบ็กแจ็คนะครับมักจะมีคดีทางการแพทย์ที่ท้าทายและความซับซ้อน รวมถึงการสำรวจประเด็นทางจริยธรรมในวงการแพทย์ครับ ตัวละครที่หลากหลายและเรื่องราวที่เต็มไปด้วยความดราม่าการผจญภัยต่างๆทำให้เรื่องนี้เป็นผลงานที่โดดเด่นอย่างมากในวงการมังงะครับ ทั้งหมดนี้ก็คือ Anime ยุค เก้าสิบ EP สอง ครับ จริงๆก็ยังมีอีกหลายเรื่องนะฮะที่ไม่ได้เอามาพูดนะครับ เพราะว่ามันจะเริ่มเข้าปี สองพัน แล้ว ไว้ถ้ามีโอกาสนะครับ เดี๋ยวจะทำเกี่ยวกับ Anime ยุค สองพัน มาให้รับชมนะฮะ สุดท้ายครับ ถ้าคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์ กด subscribe ช่อง JZB กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของ JZB
Now I'm in the game, I was on the bench. On the bench. First I was renting, now I'm collecting rent. Run it up. First it was the Beamer, now I want the Benz. Spending all the back like here I go again.